25 กุมภา 6 2567 หากเราเปรียบว่าการท่องเที่ยวคือการเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเราเอง ความนี้ก็อาจจะเป็นความจริงได้ ผมมาที่ มิตรจตุจักร หรือเราเรียกว่าจตุจักรติดแอร์ ที่นี่มีร้านอาหาร มีสรรพสินค้ามากมายให้เราได้เลือกดู เช่นกูโรตีชาชักจตุจักรก็มี เตี๋ยวเมืองก็มี ผู้คนมากหน้าหลายตา มากันที่จตุจักร โดยเฉพาะ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ได้เดิน หาเลือกซื้อและจับจ่ายสินค้าที่ราคาไม่แพง ในจตุจักรติดแอร์แห่งนี้ เรามาสะดุดตาที่ ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร ซึ่งเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะได้ทานที่นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือนี้ร้านแรกๆอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัย มีผู้คนมากหน้าหลายตา มีทั้งลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวเรือ นะครับ แล้วก็ชามละ 20 บาท ตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่นเส้น ที่ร้านเซเว่นเส้นอัปเกรดตอนนี้ก็จะมี นะฮะมะม่วงอกล่อนทอง กลับมาอร่อยเคลิ้มให้หายคิดถึง เริ่มต้นที่ 99 บาท <laughs> นะครับมะม่วงอกล่องทองกลับมา อร่อยเคลิ้มให้หายคิดถึง หรืออร่อยดี กะเพราจัดจ้านตามสั่งผัดร้อน ก็น่าจะน่าสนใจ แล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่มีตู้หยอดเหรียญ เพื่อจะได้ตุ๊กตามาเชยชม ชัชวาล รายงานจากมิตรจตุจักร สวัสดีครับ
انت.